สวัสดีครับ วันนี้นะเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเดินทางไปที่ จังหวัดสิงห์บุรีนะครับที่อำเภออินบุรี แต่หนังสือที่โชว์อยู่นี้นะครับเป็นหนังสือของลพบุรีนะแต่ว่าในหนังสือเล่มนี้ได้เขียนเรื่องราวเกี่ยวกับ วัดที่ผมจะพาไปในวันนี้ก็คือวัดไทรนะครับตั้งอยู่ที่อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี เดี๋ยวมีคนถามอีกเช่นกันนะครับว่าหนังสือเล่มนี้ซื้อที่ไหนครับเล่มนี้หนามากเลยเห็นไหมฮะ นี่ แต่ผมไม่รู้ว่าซื้อที่ไหนนะครับเพราะว่าเล่มนี้ได้มาเป็นฉบับพิเศษนะเนื่องจากว่าไปงานสัมมนาที่จังหวัดลพบุรีแล้วก็มีจำหน่ายที่นั่น ไม่มีจำหน่ายทั่วไปนะครับผมก็เลยไม่รู้จะแนะนำยังไงว่าไปซื้อที่ไหนนะฮะเล่มนี้ผมว่าดีนะเป็นการสรุปรวมนะมีหลายเรื่องราวมากเกี่ยวกับลพบุรีทั้งนั้นเลยนะครับ ทั้งสรรพศาสตร์สรรพศิลป์นะโบราณสถานโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เนี่ย ทั้งเกี่ยวกับป่าไม้ก็มีนะ อันนี้เป็นโบราณสถาน อ่ะเดี๋ยวไปคุยเรื่องวัด วัดไทรดีกว่านะครับเดี๋ยวมันจะเยอะไปนะครับเพราะว่าจุดประสงค์วันนี้ก็คือว่าจะพาไปที่วัดไทรอำเภออินบุรี ในหนังสือเล่มนี้นะครับได้เขียนไว้นะครับว่า มีบันทึกนะครับของ บาทหลวง บาทหลวงตาชาร์ตนะครับที่เขียนไว้นะครับว่า เกี่ยวกับการสร้างสร้างป้อมนะครับสร้างป้อมที่อำเภออินบุรี ไม่ใช่บอกว่าเป็นเมืองนะเป็นเมืองอินบุรีป้อมปราการที่เมืองอินบุรีนะฮะ ก็มีบันทึกว่าวันที่สิบแปดเราออกจากเมือง ละโวนะครับ พร้อมด้วยเดอรามาซึ่งเป็นวิศวกรชาวฝรั่งเศสนะครับเพื่อจะทำการก่อสร้าง นะทีนี้ทางเดอรามาก็ได้บันทึกไว้นะครับว่า เมืองนี้เป็นเมืองเล็กๆนะครับบอกว่าเมืองที่จะไปสร้างนะครับคือเมืองอินบุรีเนี่ย ตั้งอยู่ในชนบทตั้งอยู่ประมาณยี่สิบห้า ยี่สิบห้าลิเออนี่หน่วยอะไรผมไม่รู้นะลองหาค้นหาดูข้อมูลแล้วกันนะครับ ริมฝั่งน้ำทวนขึ้นไปทางเหนือของละโว มีทางน้ำสามสายมาเจอกันที่เมืองนี้ สายหนึ่งจากพะโค สายหนึ่งมาจากลาวนะครับและอีกสายหนึ่งมาจากกัมพูชา พระเจ้ากรุงสยามมีพระราชโองการให้ข้าพเจ้า ขึ้นไปสร้างป้อมขนาดเล็กเพื่อให้ยับยั้งทางผ่านของข้าศึก ที่มาทางนั้น นะครับนี่คือพระเจ้ากรุงกรุงสยามนี่ก็คือสมเด็จพระนารายณ์นะครับ ทีนี้ทางหนังสือก็เขียนไว้นะครับลองวิเคราะห์ดูนะครับบอกว่า เมืองอินบุรีเนี่ยที่เดอรามาได้กล่าวไว้เนี่ยยังเป็นที่สงสัยอยู่ว่าเป็นพื้นที่บริเวณใด เพราะโดยพื้นที่ทางภูมิศาสตร์แล้วอินบุรีไม่ได้เป็นเมืองหน้าด่านสำคัญนะครับของอยุธยาหรือลพบุรี และก็ไม่ใช่เป็นเส้นทางที่แม่น้ำสามสายมาบรรจบกัน ทั้งไม่ใช่เป็นทางแยกเพื่อจะไปยังพะโคะและลาวอีกด้วย แต่ที่อำเภออินบุรีก็ปรากฏรอยนะร่องรอยโบราณสถานที่มีลักษณะร่วมสมัย กับศิลปะในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชก็คือที่วัดไทร นะเนื่องจากว่าตรงช่องประตูหน้าต่างเนี่ยโค้งแหลมนะครับซึ่งเป็นศิลปะในสมัยของสมเด็จพระนารายณ์นั่นเอง นะครับ ตัวนี้นะนี่วัดในหนังสือเขียนไว้นะครับนี่นี่คือรูปวัดนะครับที่เขาถ่ายมาเห็นไหมฮะ ช่องจะโค้งๆแหลมๆนะฮะเป็นลักษณะ ศิลปะในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชแล้วก็ มีมีรากต้นไม้นะครับพยุงไว้นะครับพยุงไว้ก็เลยไม่โค่นนะเห็นไหม ดูคลาสสิกเลยนะครับคล้ายๆกับวัดสังกะต่ายที่อ่างทองเลย แล้วก็หลายๆที่นั่นแหละมักจะมีรากต้นโพนะครับขึ้น พยุงพยุงผนังกำแพงอะไรไว้อย่างนี้นะครับ ที่นี่ไม่มีหลังคานะครับส่วนพระพุทธรูปเนี่ยพระนามว่าพระขาว เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเดินทางไปนะครับ วัดแห่งนี้ก็ติดริมน้ำเจ้าพระยาด้วยนะวัดแห่งนี้ เดี๋ยวเดินทางไปชมพร้อมกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดไทรจังหวัดสิงห์บุรีครับ ตรงนี้เป็นอันซีนอีก แห่งหนึ่งครับ เพราะว่า บริเวณโบสถ์หรือวิหารตรงนี้ จะมีรากต้นไม้ครับต้นโพนะ คอยพยุงไม่ให้ ผนัง พังทลายไป ดูสวยงามครับ เป็นการรังสรรค์ของธรรมชาติ นะแล้วก็เป็นอันซีนด้วย มีผนังรอบทั้งสี่ด้านเลยนะ แต่ไม่มีหลังคา หลังคาหายไป เมื่อกี้ป้ายประวัติเขียนว่าสันนิษฐานว่าสร้างในสมัยไหนนะ สมัยพระนารายณ์ กรุงศรีอยุธยา นี่ครับ สังเกตดูว่า มีรากต้นไม้อะพยุงไว้นะเลยไม่พังทลายมาอ๋อมีลวดด้วยนะเนี่ย เขามีลวดมาคอยช่วยพยุงไว้ด้วย เออชาวบ้านเขาก็ช่วยกันรักษาไว้นะ เนี่ยก็จะมีเป็นเหล็กเนี่ย ดามไว้ด้วยเพราะว่าถ้าเกิดว่าฝนตกลมพัดรุนแรงเนี่ยอาจจะพังลงมาได้เพราะว่าอายุเก่าแก่หลายร้อยปี ลักษณะคล้ายๆวัดสังกะต่ายนะ เออวัดสังกะต่ายที่อ่างทองแล้วก็ วัดประดู่ใช่ไหม วัดประดู่ที่ลพบุรีอำเภอท่าวุ้งอืมคือผมไปสองที่มาแล้วนะครับถ้าเกิดว่าย้อนดูคลิปเก่าๆได้จะมีวัดประดู่กับวัดสังกะต่าย สังวัดสังกะต่ายเนี่ยอยู่ที่อ่างทองนะถ้าเกิดวัดประดู่เนี่ยจะอยู่ที่อำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรี แต่ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดไทรครับจังหวัดสิงห์บุรี ผมว่าสวยงามนะ ร่มรื่นเลยแหละขนาดวันนี้อากาศร้อนนะแต่พอเข้ามาตรงนี้ไม่ร้อน คือสามารถอยู่ได้สบายๆเลยเพราะว่าต้นไม้เนี่ย ร่มไม้คลุมไว้หมดเลย เนี่ยมีร่มด้วย ครับและที่นี่ทุกๆปีนะวันที่สิบหกเมษายน นี่ครับจะมีพิธีสืบสานประเพณีครับ ทำบุญที่นี่ ทุกวันที่สิบหกเมษายนของทุกๆปี